หยังกี่ ลาเมี่ยน วันนี้เนี่ยผมจะมากิน สิบสอง กิโล บะหมี่ชามจักรพรรดินะครับ อันนี้คือ สิบสอง กิโลนะคุณผู้ชมโอ้โหบ้าไปแล้ว ใครจะไปกินหมดวะ เส้นดีมากแล้วก็ <laughs> เยอะมากนะครับผม โอ้โหเส้นสดโคตรอร่อย นวดกันแบบสดๆทำแบบสดๆนะครับ สวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food ครับ ในวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมที่เอ่อ บี ที เอส ศาลาแดงครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนครับมากินร้านนี้เลยครับผมหยังกี่ ลาเมี่ยนถ้าพูดชื่อร้านนี้แล้วใครเคยดูเราตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็จะรู้ครับว่าเราเคยมาทำสถิติไว้ที่ร้านนี้แล้วเพราะว่าที่ร้านเขาเนี่ยจะมีเมนูแบบเมนูชามจักรพรรดิที่แบบว่าถ้ากินหมดภายใน สามสิบ นาทีกินฟรีแต่ว่าถ้ากินไม่หมดเนี่ยก็จ่ายแค่ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมก็วันนั้นเรากินหมดไวมากนะกินรวมทั้งเส้นทั้งน้ำด้วยเนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณไม่ถึง สิบ นาทีแต่ว่าที่ร้านน่ะรู้สึกว่ากินแค่เส้นหมดน้ำไม่ต้องก็ถือว่าได้กินฟรีแล้วเออร้านนี้ค่อนข้างแบบเป็น challenge ที่รู้สึกว่าไม่ได้ยากเกินไปวันนี้ NAT VS Food กลับมาอีกครั้งแน่นอนครับมันต้องไม่ธรรมดาคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยผมจะมากิน สิบสอง กิโล มีเสียงเอฟเฟกต์ให้เราด้วย <laughs> คือแบบเป็นเสียงมอไซค์ท่อรถมอไซค์มาให้ว่าเราเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่วันนี้เราจะมากินทั้งหมดสามชามคุณผู้ชมใส่ไปในชามเดียวเท่ากับน้ำหนักประมาณสิบสองกิโลนะครับผม <laughs> จัดไปเพื่อการรอช้าก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง ทำไมเสียงรถมันเดือดจังวะโอเคเข้าไปในร้านกันคุณผู้ชมไป let's go เข้ามาในร้านครับคุณผู้ชมร้านนี้นะครับผมบอกเลยว่าเส้นของเขาครับคุณผู้ชมมีให้เลือกประมาณเก้าแบบแล้วก็เส้นเนี่ยคือปั้นกันสดๆทำกันสดๆมีเชฟแบบดึงยืดกันสดๆทำสดๆก็เนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะกินนะเป็นเส้นสองห้าแปดไม่ได้ใบหวยนะครับอันนี้คือเลือกเส้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปสั่งเส้นกับเชฟให้เชฟเขาทำรวมกันมาเลยราดน้ำซุปมาเดี๋ยวเราดูครับยิ่งใหญ่อลังการสิบสองกิโลมันเยอะขนาดไหนไปไปดูกันไปรุ่นหิว มาครับคุณผู้ชมตอนนี้ได้มาแล้วครับผมกับบะหมี่ชามจักรพรรดินะครับอันนี้คือสิบสองกิโลนะคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าเมื่อกี้ยกจากข้างบนลงมาข้างล่างโคตรหนักคือเฉพาะชามเขาว่ามันก็หนักอยู่แล้วนะครับแล้วบวกเข้าไปอีกสิบสองกิโลบวกน้ำซุปบวกอะไรต่างๆด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมยกให้ดูนะ โอ้คุณผู้ชมอันนี้คือสั่นธรรมชาติสั่นเพราะหนักนี่ผมไม่ได้แกล้งนะ แล้วโต๊ะเราอยู่ไหนโต๊ะเราอยู่ข้างหลังนู่น ไปเดี๋ยวเรายกไว้โต๊ะคุณผู้ชมไปแล้วคุณผู้ชม โอ้โห ของแท้บ้าไปแล้วเอาเลยไหมล่ะ กินเลยมามาดิคุณผู้ชมมาเตรียมอุปกรณ์มาครับเตรียมเลยครับ มาครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับผมกับเมนูชามจักรพรรดิอันเนี้ยเปลี่ยนชื่อเลย
เป็นไร
สามชามใช่ไหมมันคือมหาจักรพรรดิครับคุณผู้ชม <laughs> เพราะว่าถ้าจักรพรรดิมันคือเสิร์ฟเดียวนะครับผมแต่อันเนี้ยมันมันสามเสิร์ฟคุณผู้ชมก็คือสิบสองโลโอ้ยแล้วก็น้ำซุปนี่ที่ร้านปกติเวลาเราเอ่อมาทำ challenge นะครับก็จะมีให้เลือกซุปเนื้อกับซุปหมูตุ๋นอันเนี้ยผมเลือกเป็นซุปซุปเนื้อแต่ว่าเราก็อยากกินหมูด้วยก็เลยให้เขาใส่หมูตุ๋นมาด้วยเนื้อมาด้วยนะครับแล้วก็เขาเลยแยกซุปมาให้โหนี่ คือที่ร้านก็เหมาะสมนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับกรรไกร <laughs> กรรไกรน่ารักมากอันนี้เอามาให้ทำอะไรเอาไว้ให้ตัดเส้นนะคุณผู้ชมเพราะเส้นเขาจะเป็นแบบยาวๆมาให้เลยเขาจะไม่ตัดมาให้ให้มาตัดเองนะครับมาคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับผมซุปกำลังมาร้อนๆเลยครับซุปเนื้อใสๆครับผม ว้าวอุ้ยซุปดีอะ รสชาติมันจะแบบคลีนคลีนคุณผู้ชมเค็มๆอร่อยมาก ได้เวลาแล้วปะของแท้มันคือข้างล่างนะคุณผู้ชมโอ้โห บ้าไปแล้วอันนี้คือเส้นแบบแบบที่สองคุณผู้ชมครับแล้วดูควันดิ อุ้ย อันนี้เบอร์ห้านี่เบอร์ห้าโอ้โห แล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์แปดนะครับเป็นเส้นใหญ่นะนี่อันนี้เบอร์แปดโอ้โหเส้นใหญ่ก็ใหญ่จริง นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วใครจะไปกินหมดวะ นู่นซุปมาแล้วโอ้โหมาเลยครับเป็นเทมาเลยจ้ะโอ้ยอยู่ขอบคุณครับเบนมาแบบร้อนๆครับผมจังหวะนี้ไป อืม เส้นดีมากแล้วก็ <laughs> เยอะมากนะครับผม อืม โอ้ยเส้นสดโคตรอร่อยนวดกันแบบสดๆทำแบบสดๆนะครับ อืมเส้นเล็กเนี่ยจะรู้สึกว่าจะมีความนุ่มที่สุดเลย อันเนี้ยจะมีความหนาความกรึบเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็จะเปลี่ยนรสสัมผัสไปนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่แบบว่าเกือบใหญ่ที่สุดละเบอร์แปด อืมอืม ตัวนี้เป็นเส้นแบนนะคุณผู้ชมเฮ้ยพอเส้นแบนแล้วมันนุ่มนุ่มกรึบกรึบ อืม นี่ครับผมหมูตุ๋น ก็มีส้มนะ เราใช้ส้อมดีกว่าครับผมผมรู้สึกว่าผมใช้ตะเกียบแล้ว <laughs> เมื่อยมือมากคีบไม่ขึ้นเส้นหนักจัด อืม หมูตุ๋นคือแบบนุ่มมากคุณผู้ชมนุ่มๆเปื่อยๆเลยครับผมดูความหมูนะโอ้โหแบบน่ากินมากไปครับ เนื้อดูแผ่นดิ โอ้โห จะบอกว่าเนื้อก็นุ่มมากเนื้ออร่อยมาก ขออนุญาตนะครับลองเติมพริกไหมมันกินมันต้องอร่อยอร่อยหน่อยนะคุณผู้ชม นี่ครับผมอันนี้เติมพริกเข้าไป ไปครับ แล้วคือไม่ทงไม่ถามเลยว่าพริกที่นี่เผ็ดหรือเปล่าเผ็ดประมาณไหน ดู ใส่ไม่ยั้งครับผมว่ามันกับปริมาณชามของเราอะมันได้คุณผู้ชมนี่ไม่ต้องคนมากด้วยลองดูครับแบบนี้เลย อืม ผมจะบอกว่าพริกของเขาหอมมากหอมแบบหอมน้ำมันหอมพริกนะครับ ชามนี้นะครับถ้าเทียบราคานะคุณผู้ชมแบบผมมากินคนเดียวนะเกือบ สามพัน เพราะว่าสามเสิร์ฟนะครับ อืม อุ้ยเติมพริกไปแล้วดีจริงคุณผู้ชมครับ นัทจะทำได้หรือเปล่าครับวันนี้ <laughs> บะหมี่จีนสิบสองกิโล <laughs> เป็นร้านที่เราเคยมากินครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องบอกว่ายอมรับจริงว่าผมประทับใจนะเพราะว่าเส้นของเขาเนี่ยเป็นเส้นสดแล้วมันคือมันอร่อยอ่ะเส้นดีนะคุณผู้ชมครับ อืม อืม อันนี้เขาบอกว่าคล้ายๆจิ๊กโฉ่วนะครับจะออกเปรี้ยวๆเราลองเติมไปดูนะผสมมั่วหมดแล้วตอนนี้ผมอะ นี่หน่อยกลัวกลัวกลัวแต่พริกผมบอกเลยไม่ได้ ต้องเติมต้องเติมครับ ไม่ต้องคนเพราะว่าพริกมันไม่ได้เผ็ดมากคุณผู้ชมครับ ลองดู มันจะเปรี้ยวๆไอตัวสีดำๆอะนะมันจะเหมือนซอสเปรี้ยวคล้ายๆจิ๊กโฉ่วนะครับผมเฮ้ยอร่อยนะเพิ่มรสชาติเพิ่มมิติอื่นๆเข้าไปอีกนะครับผม อืม ถูกใจใช่เลยนะครับ อืม หน้าผมเป็นไงบ้าง เออ
ยังรออยู่ครับผม
ยังร้อนไหมร้อนจริงคุณผู้ชมร้อนจริง อืม หมูตุ๋นเนื้อตุ๋นอร่อย อืม ลองดูไหมกินมาสักพักหนึ่งแล้วนะผู้ชมดูโอ้โห โอ้โอ้ my god นี่เขากินมาประมาณหนึ่งแล้วนะจะไม่ลดให้เลยเหรอ แต่ผมบอกเลยว่าอันนี้พูดเรื่องจริงพริกต้องใส่ใส่แล้วมันอร่อยครับ อืมสีน้ำเปลี่ยนไหมสีหน้าผมก็เริ่มเปลี่ยนนะ <laughs> เริ่มซิด <laughs> เนี่ยคุณผู้ชมดูพริก แล้วเราก็กินไปเลยครับมันอร่อยไม่เผ็ด มันหอมอะอารมณ์เหมือนเรากินอาหารไทยแบบพวกข้าวซอยแล้วมันหอมพริกข้าวซอยอันนี้ก็เป็นบะหมี่จีนที่หอมพริกจีน เนี่ยแล้วมันฟินอะคือมันใส่สามเส้นแล้วแบบเส้นเล็กก็ความรู้สึกอีกแบบเส้นกลางก็อีกแบบเส้นแบนก็อีกแบบโอ้โหมันสนุกนะครับมันกินได้เรื่อยๆมันเพลิน อันนี้เป็นชามที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมาในชีวิตแล้วนะทั้งชามทั้งปริมาณนะครับ ตัวนี้ท้าทายมากบอกเลย นอกจากความอิ่มความร้อนนะตอนนี้แต่ไม่เผ็ดนะไม่เผ็ดแต่แต่หน้าไปหมดแล้วหน้านี่ไปแบบนี้คือร้อนนะคุณผู้ชม คือเขาไม่ได้ใส่พวกเครื่องในมาให้เลยนะคุณผู้ชมไม่มีนะมันจะเป็นเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นล้วนๆเลยนะผม เป็นการกินที่เถื่อนมากวันนี้ <laughs>
ร้อนดิ
เอางี้คุณผู้ชมเดี๋ยว ลองสั่งไอ้นี่ไหมเออเขาเรียกว่าเมนูปกติของทางร้านที่ขายทั่วไปแบบแบบเนี้ยเป็นหมูกับเป็นเนื้อแยกกันนะคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวมาให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าปริมาณชามปกติราคาเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวตอนนี้เอาให้หมดก่อน <laughs> คุณผู้ชมเห็นสีน้ำซุปมันเป็นแบบนี้นะถามว่าเผ็ดไหมไม่ได้เผ็ดนะแต่มันร้อนมากกว่านะครับ
จะเป็นเผ็ดน้อยกว่าไทยเผ็ด
ที่ร้านถ้าใครกินเอ่อทำลายสถิติได้อะไอชามจักรพรรดิอะคุณผู้ชมครับสามสิบนาทีกินหมดกินฟรีได้เสื้อด้วยนะเนี่ยถ้าหมดนี่มันได้สามตัวปะ
สามตัว
ต้องต้องให้ผมสามตัวเอาไปขาย บอกเลยครับวันนี้ถ้าผมกินหมดนี่นะไม่มีอะไรจะสดกว่าผมละ
ต้องยอม
ใครที่ชอบกินอะไรอย่างเงี้ยไชเท้าดองอ่ะอร่อยนะอันนี้พูดจริงผมชอบมากเลย แต่มันต้องต้มมานิ่มๆนะ คือกินไปมาคุณผู้ชมมันจะมีความรู้สึกชาชาลิ้นด้วยนะผมไม่รู้ว่าชาจากอะไรนะเม็ดหม่าล่าผมไม่เห็นนะพริกเหรอ เออมากินแบบนี้แล้วคิดถึงคิดถึงแฟนผมเลยอะพักกุอะ ถ้ามาจะพามากินร้านนี้นะคุณผู้ชม
เขาน่าจะชอบ
เออเขาน่าจะชอบนะ มาคุณผู้ชมครับตอนนี้ใกล้หมดแล้วครับผม อร่อยอุ้ยมาแล้ว ธรรมดาคุณผู้ชมชามไม่เล็กนะ มาแบบร้อนๆเลยครับผม <laughs>
จะต้องยกแล้วล่ะ
ยกใช่ไหม
ต้องยกแล้ว
ได้เดี๋ยว มา เฉพาะชามก็หนักจริงด้วย อืม
เกี่ยวตกใจไปที่
อือหือ อือหือ หมดครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับบะหมี่ชามจักรพรรดิขนาดสามเสิร์ฟใส่ลงมาในเสิร์ฟเดียว สิบสองกิโลครับคุณผู้ชม ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะคุณผู้ชมครับถ้าถูกใจเทปนี้นะครับกดไลค์กันด้วยนะครับกดแล้วยังครับเอ้ยกดแล้วถ้ากดแล้วเดี๋ยวผมแถมให้ครับผม มาครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเสิร์ฟชามปกตินะครับของที่ร้านนะครับหมูตุ๋นนะครับจะชามละสองร้อยบาทนะคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้เลยนี่เส้นสดนะครับเลือกขนาดเส้นได้นะอ่าแล้วก็อันนี้คือเนื้อนะครับผมคุณผู้ชมเนื้อก็จะมาน้ำใสๆนะครับเนื้อเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้นะอันนี้ก็เอ่อร้อยแปดสิบเนื้อจะถูกกว่าหมูนะคุณผู้ชมครับเนื้อร้อยแปดสิบหมูสองร้อยเวลากินนะครับอันนี้แนะนำเลยว่าให้ใส่พริกไปด้วยถ้าใครชอบนะครับมันไม่ได้เผ็ดมากคุณผู้ชมมันหอมครับเนี่ย นี่พริกแบบนี้นะ ไปครับ อืม แล้วเส้นเขานะครับเวลาแบบเสิร์ฟมาใหม่ๆนะคุณผู้ชม เส้นดีมาก อืม อืม อืมวันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับถ้าอยากตามผมมากินตามมาทำ challenge หรือว่าตามมากินชามปกตินะครับก็ตามมาได้นะร้านเขาเนี่ยอยู่ตรง บี ที เอส ศาลาแดงเลยนะครับลงศาลาแดงมาเจอเลยนะคุณผู้ชมอยู่ฝั่งห้างธนิยะนะคุณผู้ชมก็ตามกันมาได้นะครับร้านเนี่ยเปิดทุกวันนะคุณผู้ชมไม่มีวันหยุดนะครับเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าไปจนถึงตีสี่ เปิดแบบเปิดเช้าปิดปิดเช้า เช้าตรู่ <laughs> ก็นั่นแหละครับก็สามารถตามมาได้นะคุณผู้ชมลิงก์แฟนเพจร้านนะครับหยังกี่ล่าเมียนนะผมจะแปะไว้ที่หน้าจอตรงนี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็สามารถตามแนทมาได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นร้านบะหมี่จีนที่ผมว่า ผมอร่อยอ่ะและผมชอบมากๆร้านหนึ่งเลยครับผม เนื้อหอมมาก ถ้าถามส่วนตัวว่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทถามว่าแพงไหมส่วนตัวผมมองว่าเป็นราคาที่ดีนะครับเพราะว่าอาหารเขานะครับวัตถุดิบคุณผู้ชมดูวัตถุดิบคุณภาพของเขานะแล้วก็ร้านเนี่ยสะอาดสะอ้านนะครับแล้วที่สำคัญมันไม่ต้องไปกินแบบไม่ต้องบินไปจีนป่ะ
ไม่ต้องไป
ก็ได้กินแบบอะไรที่มันเหมือนแบบเป็นต้นตำรับแท้ๆนะครับเพราะเจ้าของร้านเขาเป็นคนจีนด้วยนะแล้วก็เชฟที่ยืนทำแป้งอะไรคนจีนหมดเลย
แท้เลย อืม
น็อตจะเก็บภาพบอกว่า <laughs> พูดไทยไม่ได้เลยใช่ไหม
พูดไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้ <laughs> มึงไม่พูดจีนกับเขาหรอ
พูดไม่ได้ไงประเด็น
<laughs> ต้องมาลองคุณผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะติดใจติดใจไม่แพ้ก๋วยเตี๋ยวไทยนะครับ อืมที่ร้านน้ำซุปเขาเติมฟรีด้วยปะ
เติมฟรี
ใช่ไหม
เส้นก็ฟรีเหมือนกัน
ฮะ เออลืมที่ร้านใช่ที่ร้านเขาเติมซุปฟรีเส้นฟรี
เออ
อ่ะถ้าอย่างเงี้ยแล้วบอกขอเติมเส้นเติมได้เหรอ
ได้เออ
จริงเหรอ
แค่มีชามก็ไปได้ละ
จริงเหรออ่ะเอาเอาเอาเส้นใหญ่สุดลองลองชามนึงผมไม่เชื่อ เบอร์เบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้าอ่ะเดี๋ยวลองดูอย่างนี้เราจ่ายร้อยแปดสิบแล้วก็ refill เส้นได้อะไรเงี้ยเหรอเอ้าจริงเหรอเอาแล้วมันไปต่างอะไรกับบุฟเฟ่อะบุฟเฟ่ดีๆเลยดิ
ได้เรื่อยๆ หกเส้นหกซุป ใช่
อ้าว ผมก็ลืมไปเลยว่าเขา refill เส้นได้
เออ
โอ้โหใครดูมาถึงตรงนี้นะผมบอกเลยร้อยแปดสิบบาทเติมเส้นเติมพริกซุปหมดเติมซุปโอ้โห อืม แล้วเส้นเนี่ยเขาทำสดจริงนะคุณผู้ชมไม่สั่งไม่ปั้นนะ
อืม
นี่เขาจะมีป้ายนะคุณผู้ชมไม่อิ่มเติมเส้นฟรีมีป้ายบอกด้วยอ้าวแสดงว่าฟรีจริงอะเดี๋ยวผมรอเลยเดี๋ยวรอรอ อืม โอ้โหหมู หมูตุ๋นดีมาก อืม หมดแล้วคุณผู้ชม มาแล้วคุณผู้ชมครับว้าวนี่เฮ้ยเติมได้จริง <coughs> เมื่อกี้เราพูดว่าไงนะร้อยแปดสิบถามว่าราคาแพงไหม
อืม
ผมตอบว่าราคาดีตอนนี้ผมว่าถูกละโอ้โหดูดิเส้นคุณผู้ชมอันนี้เส้นเบอร์เก้านะเป็นเส้นใหญ่ที่สุดของทางร้านนะครับผมคุณออมนี่เส้นเบอร์เบอร์เก้า อืม อืมหนึบหนึบ อร่อยคุณผู้ชม อืม อืม อืมอืม อันนี้เขาไม่ตัดมาเลย เสิร์ฟยืดยืดแบบยืดได้แค่ไหนลวกแล้วก็ใส่มาเลยเขาถึงให้ กันไกลมานี่ครับผม ใครที่ชอบพวกบะหมี่จีนนะคุณผู้ชมครับ list ไว้เลยนะครับผมอิ่มไม่อั้นไม่จำกัดเวลาห้องแอร์เย็นๆหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
เปลี่ยนคอนเซ็ปต์อีกอิ่ม อิ่มไม่อั้น
<laughs> อิ่มไม่อั้น <laughs> จริงของจริง ไม่ตอนนี้ผมว่าผมควรอิ่มแล้วไหมพอไหม น่าจะกินให้คุณผู้ชมได้ดูแบบค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมเจอกันใหม่เทปหน้าแนทจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยกินแลกกินจุอะไรยังไงที่ไหนต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้แนทก็ขอตัวลาไปก่อนนะตอนนี้ก็จะเก้าแสน sub แล้วจะล้าน sub ก็ฝากช่วยกันกด subscribe ด้วยนะครับใครยังไม่ได้กด ก็ล้าน sub ไปด้วยกันนะผมวันนี้เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันครับผมคุณผู้ชม สวัสดีครับเดี๋ยวคุณผู้ชมว่ากูกินน้อยไอ้น็อตหลังๆคุณผู้ชมบอกว่าพี่แนทเดี๋ยวนี้กินน้อยจังกินชามเดียวเองอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยกินสามชามนะคุณผู้ชม <laughs> เอาหน่อยเอาหน่อยมาเป็นไอ้นี่เลยอะแบบแผ่นยางรถมอไซค์อะยางในอะคุณผู้ชมรู้จักยางในรถมอไซค์ไหม <laughs> ทำไมกูเห็นเป็นแบบนั้นวะ
เปรียบไปนั่น
เอาจริงถ้าร้านนี้ไปเปิดใกล้บ้านผมนะได้ตังค์ผมแน่นอนวันละร้อยแปดสิบแต่เติมเส้นเติมน้ำฟรีไม่อั้นก็คือแบบก็วันละหลายถ้วยนะ <laughs>